ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็มาพบกับ พี เอ็ม เอส ซี นะครับ
ใช่กับพวกเราทั้งสี่ชีวิตนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
ใช่
ตัวแทนของ พี เอส ซี นะครับ
เรามาทำอะไรกันบ้างวันนี้นะ
ค่ะ
วันนี้เรามา
คะ
พี อาร์ อะไรครับ มามาทำอะไรครับพี่ปุ๋ย
เอ่อ เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายในปีนี้ของประชากิจ
อื
ค่ะ
มเป้า
อืม
เรื่อง
หมายด้านการตลาดออนไลน์นะครับวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะคะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญนะคะเรื่องของการสื่อสารโซเชียลนะคะอย่างยกตัวอย่างงานขายเนี่ยจะบอกว่า
ใช่
อืม
ลูกค้าเดินขึ้นเนี่ยน้อยมากน้อยลงแต่ว่าในเรื่องของได้ได้ได้ลูกค้าจาก
ใช่ครับ
อืม
ช่องทางเนี่ยเยอะขึ้นนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาแนะนำละว่ามันมีความจำเป็นหรือว่าความสำคัญแบบไหน
อืมใช่ ก็ จะสังเกตได้จากช่วงครึ่งปีหลังของปี
อืม
หกสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
จากที่เราทำแผนส่งตีเพชร เรามีการอายอดปิดการขายอยู่ที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์จากช่องทางออนไลน์
โอ้โห แสดงว่าช่องทางออนไลน์นี่สำคัญมากอืม
พอสิ้น ใช่ พอสิ้นปีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราทำได้ สิบสี่จุดสอง นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับที่เราอ่ะติดหนึ่งในสิบสองนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
ที่เราต้องไปเขาเรียกอะไรไป present อ่านะครับ
เป็น present อ่านะคะก็บอกว่า
แสดงว่าการ
อืม
ได้ผล
ตลาดออนไลน์ของเรา
ใช่
ได้ผล
เนี่ยทำได้ผล
เริ่มเริ่มเริ่มมีผล
ใช่
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้
อ่า เปิดมานาน
เราปีหกสองเนาะเรา
ค่ะ
อ่า
ได้รับเป้าหมายมาที่หนึ่งแสนรายนะครับในปีนี้
แสนลาย
หนึ่งแสนราย
ใช
หนึ่ง่แสนรายเองค่ะ
ที่จะต้องพาลูกค้าเข้าสู่ชุมชนประชา
เข้าสู่ชุมชน
ใช่ครับวัน
กิจ
ใช่
ใช่
นี้เราก็จะมาเตรียมพร้อมให้กับสมาชิกกันนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งชุมชนประชากิจของเรามีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะพี่โอมก็จะมีเว็บไซต์ประชากิจ
ใช่
ใช่ช่องทางหลักเลยเว็บไซต์
เฟซบุ๊กประชากิจ
แฟนเพจแฟนเพจประชากิจ
ประชากิจ
แฟนเพจประชากิจแล้วก็
ครับ
เออ
ไลน์ประชากิจนะคะ
อืมสามช่องทางหลักๆนะครับ
อ่าไลน์แอดประชากิจนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องรณรงค์นะครับในเรื่องของการพาคนหรือพาลูกค้าเข้าหรือพาคนได้รู้จักประชากิจเยอะๆเพื่อที่เราเนี่ยนะครับจะได้มีสมาชิกเยอะๆแล้วมีการบอกต่อออกไปเยอะๆนะครับ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมทั้งเรื่องของการพาเข้าด้านออนไลน์และกับสมาชิกนะครับ
อืม อืม
วันนี้เราก็จะมาบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรกับสมาชิกครับพี่ปุ๋ย
เราจะ
ไป ทบทวนทบทวน
ทบทวนเนาะทบทวนในเรื่องของการพา
ทวน ทวนความจำนะเออ
ใช่
พาลูกค้าเข้าชุมชนประชากิจสามช่องทางหลักๆที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่า
ประมาณนั้น ใช่
มันมีวิธีการเข้ายังไง
อ่
อ่
อ่า
า
า
ง่าย ง่ายมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดเป็นประจำกับลูกค้าอยู่แล้ว
เนาะอืม อืม
ง่ายนิดเดียวเอง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ก็
เดี๋ยวเราจะมี
ฝากสมาชิกทุกคนนะครับทีมเอสนะครับ
อ่านะครับ
ค่ะ
เตรียมพร้อมไหมนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการสอบ
ใช่
มีการสอบครับ
อ่ามีการสอบ
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะคือเราจะไม่ใช่แบบมานั่งอ่านคือพิมพ์ให้อ่านเราจะมีเป็นการถ่ายทำวิดีโอให้ดูตามทำเอ้ได้ดูแล้วก็ทำตามคือง่ายง่ายๆเลยนะ
อืม
โอเค
คะ
ครับแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกเราใช่
เรามาพบกับในเรื่องของการสอบ
ครับ
นะครับ
เป็นการทวนที่ฝ่ายเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจนะเป็นการ
อ่าเป็นการตรวจอ่า
role play ไหม
ทวนเนาะเราเพ
role play ไหม
อ่
เออ
เดี๋ยวเราจะ
า
แต่เราเพครั้งนี้ที
ไป role play
มีผล
ละคน
ทีละคน
เป็น
แล้วก็
ใช่
ทีละคนนะครับรายคนนะครับ
ทีละคน
แต่เรายังไม่บอกนะว่าเราจะไปกันวันไหน
แต่ไม่ยากครับ
อ่า
เราจะไปกันวันไหนด้วยเราก็ไม่บอก
ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครั
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ